สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมเจ Channel ครับ วันนี้เราอยู่กับช่องอาเตอร์เด็กเวอร์ด้วยครับป้าจีนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะพา คุณผู้ชมครับ ต่อจากเมื่อวานครับผม เมื่อวานเราชวนญาติธรรมใช่ไหมครับ วันนี้เราจะไปรับญาติธรรมครับผม
โอ้โหไปรับคนบุญ
ใช่ครับไปรับคนบุญนะครับ วันนี้เราจะไปบ้านอะไรนะป้าจีน
มีหมากมี่
หมากมี่
บ้านจันงาม
จันงาม
บ้านขามค่ะ แล้วก็หนองเม็กค่ะ
โอเคครับ ตามนี้ครับผม วันนี้เดี๋ยวเรา
สายหน่อยวันนี้
ออกสายหน่อยครับ
บุคลากรน้อยเตรียมงานไม่ทัน
ใช่ครับ
มีโอกาสเชิญนะคะทุกท่านผู้ทุกท่านมาร่วมบุญกัน
ปกติ ใช่ครับ ใครอยากมาที่ผมบอกไว้เมื่อวานครับ ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้ครับที่ผมบอกไว้เมื่อวาน
วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ใช่ เจใส่มาโอ้โห
เดี๋ยวก็ถอดละเพราะร้อนมาก
ใช่ เจนึกว่าแต่เจอยู่ขั้วโลกเหนือ แต่เมื่อเช้ามันหนาวมากเลยนะ เมื่อเช้านี้อากาศหนาวมากเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ผมเสียบไมค์ไว้ตรงนี้ เมื่อเช้าอากาศหนาวมากครับ
ปกติแล้วทุกครั้งจะออก6:30เวลามารับญาติธรรม
ใช่ครับ อันนี้เรา
สายเลยเตรียมงานไม่ทัน
โอ้
คนบุญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
มาร่วมการศึกษาธรรมค่ะ
อย่าลืมว่าพลงอยนะว่าพลงอยก็มีหนึ่งคน ว่าพลงอยมีหนึ่งคน
บ้านพลงอยอ๋อพลงอยมีคนบุญหนึ่งคนไปขึ้นเรือธรรม
ก็ไปชวนเรื่อยๆจนได้ โอ้โห ผมขออนุญาตคัดกล้องก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกที คุณผู้ชมฮะ เรามาถึงที่รับญาติธรรมแล้วครับ
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เดี๋ยวเจจะกลับมารับนะ เดี๋ยวเจจะกลับมารับครับ อันนี้จะถ่ายกันอยู่สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
<laughs> สวัสดีครับ
นี่ครับ
ลืมวัน
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เจมาอยู่
บ้านหมากมี่
บ้านหมากมี่ครับผม
หมากมี่ภาษา กลางภาษาไทยเรียกขนุน
บ้านขนุน
ภาษาอีสานเรียกหมากมี่
บ้านหมากมี่ <laughs> ตอนนี้มารับญาติธรรมครับ ถ้ากองสารก็ไปครับเพราะว่ารถขยกขยื่มากเลย
อืม ไม่สั่นเลย รับยายติ่งยายติ่งอายุเยอะมาก80 กว่าปีแต่ก็ยังแข็งแรงอยู่
เดี๋ยวไปรับยายติ่งกันดีกว่า
อ่าอ่า จะกลับรถรอ
บอกใครเนี่ย
ของเจแหละ
ไปรับยายกันดีกว่า ยาย อุ้ย ไปไหม สุนัขข่าวผม ยายไปไหม ไปร่วมฟังธรรมรับบุญด้วยกัน เดี๋ยวจะคัดกล้องก่อน
พ่อ อะไรนะเมื่อกี้ พอลี่ยังไม่เสร็จเราไป โน่นต่อ
เราคุณยายเสร็จแล้ว
พอพอลี่ยังไม่เสร็จเราไป จัดงานแล้วพ่อควงไปจัดงานไปหนองเม็กก่อน
โอเคครับ
อืม ไม่เจ็บมองไม่เห็นทางเลยเจ
นี่ไงที่บังแดดก็มี
แดดมันยังไม่ถึง
ว้าว เดี๋ยวเราจะไปบ้านอะไรต่อนะป้าจิน
ไปบ้านเนาะจันงาม
ไปบ้านจันงามครับผม
คือบ้านจันงามบ้านหนองขาม
บ้านจันงามหนองขาม
บ้านน้องขาม
หนองเม็ก
น้องเมฆครับคุณผู้ชมครับไปบ้านจันงามน้องขามน้องเมฆ โอ้โห
จับภาพไว้ก่อน
อีเอียงได้ไปบ่
อ้อลืมเอา
นั่นถอยกลับ
โอ้โอ โอ้โอ ยุ่งแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคัดกล้องก่อน แดดแรงมากเลย
แดดจ้า
แดดจ้ามากเลยครับผม เดี๋ยวเราจะ ไป จัดงามหนองขามก่อน
ไม่เปียมเลี้ยงร้านแล้วไม่เปียม
เออ
อ๋อ
ไปก็ยากแล้วไม่เปียมเลี้ยงร้านแล้ว ฮัลโหล คนขวาวท่าโค้ง แวะบ่ฮู้เพราะว่าบ่พอเราจะบอกลูก
นี่บรรยากาศดีมากครับ
ป่าสองข้างทาง ใช่
หาที่ไหนได้ หาที่ไหนได้
ป่าดงพงไพร
สวยหรู สวยกว่าโรงแรมอีก
ยามเช้า
บรรยากาศดี
ลมหนาวแผ่วมา จะต้องกาย